โอ้โห โอ้ปากต่อ Special ทำไมทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ มีมุม art art เยอะเลยนะ คนเป็นล้านนะครับ <laughs> อยากไปไอ้ตรงนั้นนะที่เขาสร้างเป็นโซนใหม่อ่ะ เหมือนมันจะอยู่โซนริมแม่น้ำนะ เข้าไปแล้วไปสุดแล้วไปเจอแม่น้ำพอดี ตรงไหนที่เป็นโซนใหม่นะ ฝากเข้าไปโซนนี้กันโซนใหม่นะผมตื่นเต้นกับโซนนี้มาก ยังไม่เคยมา มีเสื้อห่านคู่ตาห่านคู่ ดูดิ เขาทำเวิร์กช็อป แต่ผ้าเขาอะดีอยู่แล้ว เนาะผ้าเขาจะนิ่มๆเย็นๆนะ
Double Goose แต่ว่าไอ้นี่ตรงนี้ก็หลุด
หรอหลุดเหรอ
หลุดสิเพราะว่ามันเป็นตัว
อ๋อ ปะ เดินต่อ
เป็นตัวรีดพับอ่ะ
อ๋อรีดขับใช่ไหมโดนความร้อนมันก็ เรียบร้อยเนาะ Special ทำไมทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อาร์ตไงอาร์ตเออสวยว่ะ
โหสวยมากเลยอ่ะ
แต่ละลายเป็นเอกลักษณ์
นอนอนอเจ๋งอ่ะ โหมีเวิร์กนี้ตีข้าวเหนียวมะม่วง
บอกเออถ่ายก็ได้
ไปเดี๋ยวเดินไปดูริมแม่น้ำกันนะครับมีอะไร ผมไม่เคยมาเหมือนกันในนี้ครั้งแรก มีมุม art art เยอะเลยนะ ไปเดี๋ยวเดินไปริมแม่น้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย มาเข้ารูเล็กรูน้อยอ๋อตรงนี้เป็นร้านร้านอาหารด้วยนะ ส้มตำเหรอ โอ้โห โอ้ปากต่อ เอาเงียบไปแล้วเหรอ คนเป็นล้านนะครับ <laughs> เยอะมาก แต่ก็ดีนะผมว่าคึกคักมันก็ดีกว่าเนาะ อันนี้ผมพยายามหลบคนนะครับ ก็เลย ถ่ายไม่ไม่กล้าถ่ายตรงๆ เดินเข้าไปดูข้าวเหนียวมะม่วง
จะเดินไปดูไหมล่ะจะไปกินไหมล่ะ
<laughs> ไม่กินอ่ะไม่กิน ไม่เป็นไรไม่กินดีกว่า
ร้านสวยนะ
นอนอนอ ไม่รู้ว่าวันธรรมดามันขายหรือเปล่าเนาะบางร้านอาจจะปิดนะต้องว่านะ
ไม่แน่ก็ได้นะช่วงนี้กำลังฮิตอาจจะเปิด วออินส่ง
หยุดชะงัน สวยดี
ผ่านห่านคู่เกิดที่ทรงวาดเหรอ
มาออกโซนนี้ละคนเยอะมาก แต่ก็คึกคักดีสนุกดี ไปเราเลี้ยวขวานะครับ
ตอนเรามาตอนนั้นยังไม่มายังไม่มีตรงนี้นะ
โอ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ